ในค่ำคืนที่มืดมิด ชายคนหนึ่งได้เดินไปหาส่องกี้โป่มไปใต้กี้โป่มแล้วก็ไปหาจับนกในตอนกลางคืน เขาเดินไปส่องตามต้นไม้ เพื่อจะใช้กาวไปติดนกเพื่อไปทำเป็นอาหาร เขาย่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามต้นไม้ เขาค่อยๆส่องขึ้นไป มองขึ้นไปบนต้นไม้ มองขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ แต่ทันใดนั้นเอง เขาได้เจอกับหน้าตาแปลกประหลาด เขาตกใจมาก เขารีบวิ่ง วิ่งอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะกลับไปบ้าน แล้วก็ไปหยิบโทรศัพท์ เพื่อจะโทรเข้าสู่รายการ The Ghost เขาจะโทรเข้าไปเล่าเรื่องผีให้ชาว The Ghost ได้ฟัง เขาตกใจมาก